โอ้โห ถึงแล้วค่ะฟาร์มกระต่าย
เนี่ย
อันไหนของดีไซน์นะคะ
นี่แหละตัวนี้แหละคุณพ่อว่า
นี่
สิบเขาแยกแยกไว้หรือเปล่าสิบห้าวันสิบวัน
เราให้พี่เขามาบอกยังไม่รู้เลย อุ้ยคนนี้หูตั้งน่ารักอะดีไซน์
เนี่ยเขากินน้ำอะไรดูดิ
น้ำเปล่าลูกน้ำเปล่าส่งไปตามท่อ
อ๋อเก่งเนาะ
ไหนตัวใหญ่ โอ้โห ตัวไซส์เดียวกับจัมจี้เลยไหมคะเนี่ยเนาะใช่ไหมดีไซน์
เฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ยเนี่ยถ้าเราเลี้ยงเงี้ยตัวตัวไม่ใหญ่กว่านี้
ของดีไซน์ใหญ่ขนาดนี้ปะ
ส่วนตั้งซี่คือตัวนี้
ถึงสิบปีนี้คือก็คือแก่แก่แล้วอ่ามันก็ขึ้นอยู่กับอาหารที่เลี้ยงด้วย
อืม
อย่างบางบางบ้านจะให้เป็นผักสดผลไม้สด
อ่า
ซึ่งผักสดผลไม้สดอ่ะมันจะมีเรื่องของพยาธิแล้วก็มียาฆ่าแมลง
อ๋อ
ถ้าเราให้พวกนั้นน่ะเขาก็จะเสี่ยงที่จะกลับดาวเร็วกว่ากว่าอายุจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม ครับครับ
อาจจะอยู่ได้ประมาณสี่ปีห้าปี
น่าไปดูรอบๆดิ
เพราะว่าสารพวกนั้นมันก็สะสมในร่างกาย
อ๋อแสดงว่า
แต่ถ้าเราให้เขากินหญ้ามันก็จะปั้นออกมาเป็นอึมันก็จะแบบหมุนเวียนอ่ากินใหม่ขับถ่ายกินใหม่ขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วแล้วแล้วสมมติถ้าผมเอาไปเลี้ยงในบ้านใช่ไหมผมผมเพิ่งรู้ว่าเขาชอบที่แคบ
ใช่ค่ะกระคือกระต่ายอ่ะเขาเป็นสัตว์ที่อยู่ใต้ห่วงโซ่อาหารเขาเป็นผู้ถูกล่า
อ่า เอออ่าฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งอ่ะเขาจะไม่ปลอดภัยตามสัญชาตญาณเพราะว่าทั้งนกทั้งสัตว์สี่ขาสัตว์มีเขี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมันจะมากินเขา
อืม อืม อืม
ทีนี้ถ้าเราปล่อยเขาอยู่บนพื้นที่โล่งถ้าเขาไม่ไปหลบตามซอกเดี๋ยวสักพักเขาก็จะขุดดิน
เออใช่ปวดปวดปวด
เขาก็จะขุดดินเพื่อที่จะลงไปอยู่ข้างล่าง
แม่ตัวนี้ตัวใหญ่อะ
อืมใช่
อืมแบบนั้น
ใช่เพราะเขาก็ต้องระวังภัยให้ตัวเอง
อืม
น่ารักอะ
โอเคแล้วกี่เดือนถึงบ้านผมก็ต้องซื้อไอ้ที่น้ำ
ใช่ใช่ก็หาหา
ให้ ตัวผู้นี่อยู่ด้วยกันได้ไหม
ได้ค่ะได้
ได้ไหมถ้าเกิดในระยะยาวแล้วแล้วผมก็จะไม่ตอนด้วย
ก็ลูกค้าก็หาตุ๊กตาให้เขาแต่จริงๆอ่ะเขาจะไล่ขี่กันเพราะฉะนั้นลูกค้าต้อง
อ๋อ
ต้องเอาอยู่ในพื้นที่กว้างๆหน่อย
อืม
ค่ะเขาจะไล่เขาจะไล่ขี่กันแล้วก็จะไม่ได้แบบตลอดนะคะคือเขาเหนื่อยเขาก็จะหยุด
อืม อืม
ใช่เขาก็จะ
แต่พอแต่พอเขารู้ว่าเป็นผู้ชายก็
ใช่เดี๋ยวเขาก็จะเลิกเลิกไป
อ๋ออืมอืมแบบนั้น
ใช่
อันนี้รับมาจากที่อื่นไหมคะ หรือว่าผสมกันในนี้
มีผสมด้วยแล้วก็จากลูกฟาร์มลูกฟาร์มก็คือแบบที่เขาซื้อกระต่ายจากเราไปแล้วทีนี้พอมีลูกเขาไม่ได้แบบปล่อยที่ไหนเขาก็จะมาส่งกลับ
อ๋อก็มาส่งเรา
อ
ที่นี่
อ๋อแบืบนั้น
ม
ใช่ค่ะ
ก็ได้
เพราะว่าบางทีเราก็เพาะแบบไม่ไม่ไม่ทันพอดีกันพูดตรงๆว่ากันก็มีลูกเล็กๆ
อืม
อืมอืม
สองคน
อ้าวใช่ไหมใช่ไหมอ๋อแล้วแล้วอ่าผมถามหน่อยระหว่างดูอึแบบไหนแบบสุขภาพดีกับแบบ
เออเป็นเม็ดค่ะ
ไม่ดี ต้องต้องเป็นเม็ดแห้งต้องเป็นเม็ดเนาะแต่เหลวไม่ดี
ใช่ ใช่ค่ะเป็นเม็ดใช่ค่ะเร็วไม่ดี
อ่ะแล้วฉี่ฉี่เหลืองปกติ
ฉี่สีเหลืองปกติใช่ค่ะ
อ่าปกติใช่ไหม
เอ่อใจไม่ได้แบบอะไรแล้วก็เดี๋ยวหูเขาก็จะตก
อ๋
ค่ะ
อ๋ออย่างเงี้ยแสดงว่าตื่นแล้ว
เนี่ยไออย่างเงี้ยคือแบบสนใจเนี่ยอยากสำรวจอะไรอย่างเงี้ย
สนใจ อืม
อ๋อถ้าถ้าสนใจหูจะตั้ง
หูน่ารักจัง
แต่ถ้าอย่างตัวเนี้ย หูเขาตกสนิทแล้ว หูถ้าหูตกสนิทแล้วเนี่ยก็จะไม่ไม่ตั้งขึ้นมาละ
อ่า
อืม
อันเนี้ยหูเขายังตกไม่สนิท
อืมโอเคแล้วอย่างเงี้ยครับเวลาเอาไปแล้วเราจะตั้งชื่อเขาเนาะเขาจะจำชื่อเขาได้ไหม
ไม่ใช่
จำได้ค่ะจำได้
จำได้ใช่ไหมครับ
ของดีไซน์ไม่ค่อย alert เลยอะ
อ่ะดีแล้ว
ของพี่กราฟิกอยากรู้แหละ
อือฮึ
ดูดิเอ้ยแล้วแล้วอย่างเวลาเช็ดตัวเวลาทำความสะอาดตัวให้เขาเออทำยังไงอะ
เออ ต้องต้องต้องยังไง
จำได้เหรอคะก็ใช้เป็นโฟมแห้งค่ะแต่ส่วนมากกระต่ายเขาจะทำความสะอาดตัวเองอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยเขาจะเขาก็จะถูหน้าถูตาของเขาอยู่แล้ว
อ๋อใช้โฟม อืม
อืม
แต่ไม่ควรอาบน้ำถ้าสมมติสกปรกมากจริงๆลูกค้าก็พาไปร้านที่เขารับ grooming กระต่ายก็ได้
อืมอืม
อืม
เขาจะรับทำความสะอาดเหมือนร้านรับอาบน้ำหมาแมวอะค่ะ แต่ว่า
อืม
จะเป็นการแบบตัดขนเป็นการแบบเล็มขนที่เลอะอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้อาบน้ำเปียก
อ๋อ เขารู้วิธี
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นหญ้าอัลฟาฟา
เออ โอเค
อ่าฮะและอันนี้เป็นหญ้าทีมหญ้าทีมเนี่ยก็คือลูกค้าสามารถเริ่มให้เสริมได้ประมาณสักสองสามเดือนก็เริ่มให้ได้แต่ไม่เยอะ
ยาทิพย์
ผสมกับอันนี้
อ่าอาจจะให้อาจจะให้คนละถ้วยก็ได้ค่ะใช่
หรือแยก อ๋อครับ
อันนี้สักอ่าแปดสิบเก้าสิบอันนี้สักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม
ส่วนอาหารเม็ดก็วันละหนึ่งช้อนโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
แค่นั้นพอ
ต่อหนึ่งตัว ทีนี้พอถ้าเขาโตขึ้นเราก็ค่อยเพิ่มอาหารเม็ด
ครับ
เพิ่มขึ้นเรื่อย
อย่างเงี้ยสำหรับไซส์เด็กๆเขาคืออยากทราบว่าเขาจะแยกกันทานไหม
ๆอ่าถ้าตอนนี้ เขาก็ถ้าสมมติเรามีถ้วยเดียวอ่ะ
อ่า
หัวเขาก็จะชนกัน
อ๋ออ๋อแบบนั้นก็ควรแยกอ่าอ่า
ใช่ค่ะ ถ้าเขากินพร้อมกัน ใช่ก็อาจจะมีหลายๆกระจายถ้วยหน่อย
แล้วแล้วเท้าที่เหลืองๆนี่คือเขาเปื้อนฉี่เขาถูกไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วแล้วแล้วมันมีวิธีเช็ดไหม
เอาทิชชู่
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเขาโตขึ้นนะลูกค้ามันก็จะ
ขนขัดเหรอ
ใช่มันก็จะค่อยๆหลุดไป
อ๋อ
แล้วเราจำเป็นต้องเอาทิชชู่เปียกเช็ดตลอดไหมหรือเขาทำเองอ๋อเขา
ใช่ ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง
เขาเลียเขาเอง
ทำเองใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อ๋อ
เออแต่จริงๆชูเปียกบางทีมันเผื่อมันมีกลิ่นมีอะไร
พอพอโตขึ้นแล้วอ่ะมันจะไม่ค่อยเลอะแล้วลูกค้าคือกระต่ายตัวเล็กอ่ะเวลาฉี่เขาจะเขาจะไม่ไม่รู้จักโก่งก้นไปข้างหลัง
ครับ
อื
เหมือนกระต่าย
ม
อ๋อ
โตพอมันก็เลยจะแบบย่ำฉี่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าจะไม่เหมือนกับสุนัขที่ว่าอึแล้วต้องเช็ดให้เขาอะไรอย่างงี้ก็ปล่อยถูกไหมถูกปะ
ใช่ค่ะปล่อย
ตัวใหญ่เหมือนจ้ำจี้เลย
อืมเขาดมดีไซน์ดูจมูก
หญ้าทิมเนี่ยให้ตอนหกเเดือนขึ้นไป
ไม่ไม่ไม่
ครับเดี๋ยวผมเอาอันนั้นไปก่อน
ไม่ได้โดนข่วน
ได้ค่ะ
แต่ไม่มีแผล
แล้วก็อาหาร
ไม่มีแผล
ได้ค่ะ
เขาก็ตกใจไง เดี๋ยวเราตั้งชื่อเขา เดี๋ยวเราลูบหัวเขาไปก่อนก็ได้
ไม่ตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะ
อันนี้ น้ำนะคะ
แล้วแต่ที่ว่าชื่ออ่าครับ
อันนี้เวลาเขากิน
น้ำนี่น้ำประปาก็ได้นะครับ
จริงๆเขาจะดิ้นนะลูกค้าก็อย่าเพิ่งอุ้มให้ใช้ลูกก่อน
อ่า อ๋อลูกก่อน
ลูกให้ชินก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไหนแล้วกันมาซื้อด้วยน่ารักน่ารัก
โอ้ยไอหูตั้งนี่ก็น่ารักนะเนี่ย
ค่ะเอ็ดดีก็น่ารักค่ะคือเขาจะตัวเล็กอ่ะเขาจะตัวเล็ก
เออแต่อาร์มอาร์มไม่ถูกจริตกับเขานะผมว่าผมชอบ
จริงจริงไหมที่กระต่ายสีขาวตาแดงมันดุอะ
ไม่จริงค่ะไม่จริงไม่จริง
หรอ
ถ้างั้นก็แยกแค่หูตั้งกับกับหูหลบซนไม่ซนแค่นั้นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ซนในที่นี้คือแบบเขาชอบเรียนรู้
ใช่เขาจะแบบชอบสำรวจเวลาได้ยินเสียงอะไรคือคือเขาจะตื่นตัวอย่างเช่นสมมุติเราทำฝาหม้อตก
alert อ่า
เขาจะแบบแบบ
อืมอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่าแต่แต่หลอบเนี่ยด้วยว่าหูเขา
เขาอ่าเหมือนปิดด้วยเออเออเข้าใจเข้าใจอ่ะ
เขาจะไม่ค่อยได้ยินอะไรหรอจะไม่ได้ยิน
เฮ้ยแล้ว.